ใจเย็นใจเย็น ใจดีสู้เสือไป อือหือ ลูกมันไม่เกินสองลูกตรงเนี้ยมันยาวๆเลยว่ะ ใจอยากไปแดงนะเนี่ย แทงไวๆแทงไวๆให้มันไม่รู้ตัวแทงไวๆให้มันไม่รู้ตัว บอกเลย แทงไวให้มันไม่รู้ตัว เฮีย โอ้โหอีดอกเอ้ยมันไม่ กูเล่นตามลูกแล้วทีเนี้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง ฮะ ไม่ดิ้นก็สู้ไม่ได้กูบอกเลยคุณพงศกร เอาละไอ้เหี้ยปิงปองยาวละทีเนี้ย ลูกไก่ร้องแล้วครับ <laughs> ลูกไก่ร้องแล้ว ไอ้เหี้ยกูตัดอีกนี้อีสัตว์ อย่าหาทำนะทุกคนนะ ตัดอีกดอก ตัดอีกดอกหนึ่ง เทสระบบมาครับผม กูสวนเนี่ยกูสวนอีก กูสวนอีกกูบอกเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหโดนทุกดอกสวนทุกดอกโดนทุกดอกโอ้ย โอ้ยดอกเอ้ย บวกมาเน้นๆเดี๋ยวเจอกู ขอฝากเงินเพิ่มก่อน หาย สวนไม่ได้วะ สวนไม่ได้วะไอ้เหี้ยสวนก็สือโดนตบตามระบบเลยเหี้ยเอ้ย ถ้าเติมก่อน ท้ายพายุ ไอ้เหี้ยไปส่งกระสือมันเนี่ยขอบคุณจารย์ดูครับต่อไปจะตามแล้วครับ <laughs> มันได้มันมีได้มันมีโดนกันบ้างไอ้เหี้ยเอ้ยปวดหัวเลยเมื่อกี้ เออไอ้เหี้ยเทสระบบอีดอกนี่ โดนเลยนี่ไงเป็นไงไอ้เหี้ยระบบแม่งเอาจริงว่ะ ไอ้เหี้ยดูดิพงศกร ไอ้เหี้ยระบบแม่งเอาจริงว่ะ จะหลุด จะหลุดนะ จะหลุดนะ โอ้โหเยี่ยมปิงปองยาวเลย นี่อย่างนี้เล่นเล่นไพ่น่ากลัวเนี่ยแบบเนี้ย น่ากลัวนะ บอกเลยน่ากลัวนะ กูบวกของกูมาดีๆเหี้ยกูจิตใจแจ่มใสมาดีๆเนี่ยโดนกูไปเทสระบบจีเรียบร้อยเลยลุยใหม่ครับจังกำไรเหลืออยู่เออย้ายย้ายย้าย เดี๋ยวขอขอขอดูไม้นี่ก่อน ขอดูไม้หน้าก่อนเดี๋ยวใส่ไม้หน้า ถ้ามันยังปิงปองอยู่ตามเลย ไม่เสียหายเท่าไหร่ นั่น ปิงน่ากลัวผมว่าใช่ใช่ดูดิปิงยาวเลย เฮีย อีหนอแตกนี่ ปิงไหมจานโอ้แม่งยาวจัดว่ะไอ้เชี่ยแม่งยาวจัดแม่งยาวเกินป่ะ แย่แย่ แย่ กูตัดอีกรอบขอตัดอีกดอกหนึ่ง เอาขอตัดอีกดอกหนึ่ง ให้รู้เรื่องไอ้เหี้ยเอาเอาให้สุดกูอ่ะ กูลูกสุดอยู่แล้ว ตัดจะตัดอีกดอกหนึ่งเอา คือ ขออีกดอก อย่ารู้เรื่องเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักกันหนูเดี๋ยวรู้จัก อีโหเหี้ยเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปนิ่งไว้นิ่งไว้ควายนิ่งไว้เหี้ย โอ้โห ยังไม่ได้แดกเลยโอ้โห อีควายนี่มันเอาหนัก อีควายนี่มันเอาหนักครับโอ้โห อีดอกเอ้ย อย่าควมเอ้ย โอ้โหอย่างนี้จะเล่นยังไงไหวอะ ไอ้เหี้ยมันทำให้เราสับสนนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ยมันทำให้เราสับสนนะเนี่ย จริงๆนะเนี่ย มันทำให้เราสับสนนะเนี่ย ไอ้เหี้ยลูกนี้ขอดูแม่งก่อนจริงๆอะอยากไปจริงๆอะอยากไปแดงลูกเนี่ยเสมอตัดเอออยากไปแดงอยากไปแดงแต่ยังแต่ไม่อยากลง ไม้เนี่ย เดี๋ยว ผมแย่ให้ <laughs> ผมแย่ให้วาซาน นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง ไอ้เหี้ยนั่นไง โอ้โหเขาให้ โอ้ใครตามปิงยาวๆนี่เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะทุกคนนะ ใครตามปิงนี่เรียบร้อยนะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ใครอยากกล้าเล่นวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันยาวเกินลูกอ่ะ มันยาวเกินไม่กล้าเล่นว่ะเหี้ยเอ้ยโดนเพราะสวนนี่แหละไอ้เหี้ย ใช่ปะ เทสระบบ <laughs> ไอ้เหี้ยวันเดียวคุณกันดั้มครับเทสระบบไอ้เหี้ยโดนระบบตบเลย โดนหลายๆไม้ด้วย โบ๊ะ โอเค ย้ายครับจานย้ายโอเคโอเคเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวเขาดูมันจวนหน่อย โอเคย้ายละมันตัดละ ย้าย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 ทุกคนย้าย เดี๋ยวขอเขาไพ่ที่แบบว่า มีหนึ่งลูกได้เปรียบ มา สี่สิบเอ็ด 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 สี่หนึ่งหนึ่งครับผม ย้ายแล้วสี่หนึ่งหนึ่งกำไรหนึ่งพันห้าขอหวานหน่อยครับ กูโดนอยู่ครับกูโดนอยู่ตอนนี้ <laughs> สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งกูโดนอยู่ตอนนี้ ดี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 สวัสดีคุณกิตครับสวัสดีคุณกิตด้วยนะ เดี๋ยวคุณกันดั้มครับผมกูโดนอยู่ตอนนี้ ห้องนี้หน้าแดงได้เปรียบนะ รู้เรื่อง หมื่นหนึ่ง แดงไปหมื่นหนึ่ง แดงไปหมื่นหนึ่ง เอารักแมวปากนี้ต้องโดนอะไรต้องอยากโดนอะไรกระแทกปากใช่ไหมรักแมวฮะ อยากโดนอะไรกระแทกปากใช่ไหม โอ้โหแดงทั้งห้องกูบอกเลยจมไอ้เหี้ยกูบอกเลยโดนเทกระจาดไหมเนี่ยจัด นั่นไง นั่นไงโดนเทกระจาดโอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละแบบนี้ไม่ใช่ละ แบบนี้ไม่ใช่ละ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนเทกระจาดละอย่างเงี้ย นิ่งครับผม ขอร้องจานง้อเอาสุด โอ้โหเย็ดแม่ โอ้โหเต็มห้องไอ้เหี้ย เฮ้ย เออโอ้ย โอ้ย โอ้ย ยังไหนเนาะยังไหนเนาะยังไหนเนาะ ยังไหนเนาะ ต่อเลย เออจังไหนเนาะยังไหนเนาะ หนักละหนักละ หนักละยันหนักละ นี่ยังไงแล้วยังไงแล้วหยีเหี้ยมาก่อนนี่สัตว์ เงียบๆก่อนกูอะเงียบๆก่อนตอนนี้โดนอยู่เงียบๆก่อน ตอนนี้โดนอยู่เงียบๆก่อน เออ เต็มเลยเหี้ย โดนไปเท่าไหร่จานสองหมื่นครับผมคุณปู สองหมื่นสองหมื่นวันนี้โดนสองหมื่น ตอนนี้โดนอยู่สองหมื่นนะ ถ้าตามลูกนี่แดงนะ แดงก่ำเลยบอกเลย ถ้าตามลูกแดงก่ำเลยลูกเนี้ย เอาขอดูก่อนครับขอดูก่อน ให้แม่งเน้นๆก่อน แก้ไม้นี้แหละลูกพี่ผม <laughs> รอดูก่อนรอดูก่อนเดี๋ยวผมจะยัดสองหมื่นเลย ไม้เดียวรู้เรื่องนะ อืม แดงก่ำเลยกูว่าแล้วแดงก่ำเลยเฮีย ไม่กล้าไม่กล้าไม่ไม่กล้าลงสุดไม่กล้าใส่สุด แดงก่ำ อีกลูกนึงอีกลูกนึง ดูให้มันแน่ๆก่อน ใจเย็นก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ถ้าแดงมานี่ตามลูกสวยเลย ตามลูกสวยเลย ติงติงติงจังตังติงนะติงติงติงตังตังตัง นิ่งไว้นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน รู้เรื่อง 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 เอาไม้นี้ขอ all in นะครับขอ all in ดีป่ะวะไอสัตว์ all in ดีป่ะวะ อเลย อเลย สองหมื่น อเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเออใจใจใจกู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 โอ้ย โอ้ย เฮียเอ้ยมาเขียวใส่หน้ากูอีกโอ้ย เฮียเอ้ย โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา นั่นไงมึง นั่นไงมึง เล่นลิ้นละอย่างนี้เล่นลิ้นละ เล่นลิ้นละ หมื่นก่อนได้ป่ะ เงินต่อ หมื่นก่อน มาเล่นกับจิตใจแล้วละตอนนี้ เอามาก่อน ถ้าผิดอาจจะได้มีไม้แก้ไง แดงอะไรรักแมวเฮ้ย เฮีย เอามานี่ก่อนเฮียเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนยังหวานเจี๊ยบไม่ได้ยังโดนอยู่หมื่นนึงยังหวานเจี๊ยบไม่ได้ เอามานี่ก่อน หวานเจี๊ยบโมเยล <laughs> คืออะไรวะหวานเจี๊ยบโมเยล <laughs> คืออะไรวะ อ่ะดูก่อนดูดูก่อนแล้วกัน เรียกคนคนแม่งลงแดงกันเต็มห้องเลย ไม่กล้าลงว่ะ รอก่อนใจเย็นก่อน ดูเชิงมาก่อนดูเชิงมาก่อนวัยรุ่น ตามอยู่หมื่นหนึ่งไม่เป็นไร นั่นไง ปิงปองมา ไม่กล้าลงอีกแล้วกู นี่มันเล่นกับจิตใจนะเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยแหละนะ พากูเสียว นิ่งไว้เฮียนิ่งไว้โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮียคืนเฮียคืนรู้เรื่องรู้เรื่องไอ้เหี้ยกระเบื้องแตกรู้เรื่อง นี่เหี้ยเจอคาถานารูโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบากู รู้เรื่องบอกว่าหมื่นหนึ่งแค่นั้นแหละเรื่องเนี่ย ลั่นทุ่งเออ ไอ้ ไอ้ รอรอ ไอ้เหี้ยปิงปองมันกำเนิดละยาวๆแล้วทีเนี้ย โอเค เบาแล้วทีนี้เบาแล้วตอนนี้กำไรมาหมื่นหนึ่งนะทุกคนนะ ผมกำไรมาหมื่นหนึ่งนะ เมื่อกี้แทงไม้สองหมื่นมากำไรมาหมื่นหนึ่งทุ่นๆเดี๋ยวขอเบาก่อนเนอะ อ่าห้าร้อยเหมือนเดิม ขอเบาขอเบา ลดความเสี่ยงลงหน่อย ไม่ต้องโลภเยอะไม่ต้องโลภเยอะ รักแมวอย่างเงียบเว้ยรักแมวอย่างเงียบเวลากูได้อย่างเงียบอย่างเงียบอืม อย่างเงียบเวลากูได้อะรักแมว อย่างเงียบอย่างเงียบไอ้หนุ่ม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ใส่ต่อไม่รอแล้วนะ ใส่ต่อไม่รอแล้วนะ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยง <laughs> เหี้ยเอ้ย หนักหน่อยอร่อยแน่แม่จ๋าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมาแล้ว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  มาแล้ววัยรุ่นมาแล้ว ใส่ต่อใส่ต่อใส่ต่อเร่งว่าไม่จะตัดอะตามลูกเลยกูอะยาวๆได้รีบถอนเออเฮ้ย บวกแน่นอนวันเนี้ย จากกำไรจากกำหมัด <laughs> จากกำไรจากกำหมัด จริงครับจริง พงศกรพอยังไงเราอะ เฮ้ย เออหรือหมดแล้ว หรือหมดแล้วหรือหมดแล้วไปออินตอนไม้ไหนตอนนี้ไหลแล้วนะตอนนี้ไหลแล้วนะ ตอนนี้ไหลแล้วนะวัยรุ่นตอนนี้ไหลแล้วนะ ตอนนี้ไหลแล้วนะวัยรุ่น ใส่ต่อ ห้าร้อยบวก ใส่ต่อ อาพงศกรเงียบเลยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างงี้กูว่า ว่าน็อกว่าน็อก อย่างงี้น็อก ยังจานนึกว่าน็อก พอยังพอเนาะ พอเนาะพอเนาะพิมพ์ไม่ได้ล้างอยู่ <laughs> พอเนาะหวานเจี๊ยบตอนนี้ไหลจัดตอนนี้ไหลจัดบวกอยู่พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวจานก็เลิกแล้วเนี่ยพอแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไม้ติดแล้ว หกไม้ติดแล้วหวานเจี๊ยบแล้ว หกไม้ติดแล้วหวานเจี๊ยบแล้ว เดี๋ยวเอา เอามังกรมังกร มังกรยาวๆเลยแปดไม้ พอ สามพันห้า สามพันห้า มังกรยาวๆมังกรยาวๆมาอีกไม้หนึ่งครับแปดไม้ติดรับกิจกันได้เลยนะฮะใครที่มาใครที่ใส่ด้วยกันนะฮะพอแล้วพอแล้วเออใครที่ใส่ด้วยกันนะอีกไม้หนึ่งนะฮะ อีกไม้หนึ่งนะครับผมใครที่ใส่ด้วยกันอีกไม้หนึ่งรับกิจแปดไม้นะ หวานเจี๊ยบนะเล่นแบบลูกยาวๆเลยทีเนี้ย มังกรยาวเลยทีเนี้ย อีกดอกอีกดอก อีกดอกมีอยู่จริงโอ้โหหวานเจี๊ยบแปดไม้ตี หวานเจี๊ยบ ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะจ๊ะไปตามกันได้เลย